เขามีการทำวิจัยเวลาที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม สีเสื้อ เนื้อผ้า รูปแบบของเสื้อผ้า มันมีผลกับอารมณ์ความรู้สึกของผู้สวมใส่ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันช่วยยกชูจิตใจและเสริมสร้าง confidence หรือความมั่นใจถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น้อยไหมไม่น้อย เยอะนะ พอเวลาเรามั่นใจเราสามารถจะเปลี่ยนความคิดของคนได้ พอเวลาที่เรามั่นใจแล้วเวลาเราพูดอะไรออกไปปุ๊บคนจะเชื่อ มันแปลว่าเราสามารถจะโน้มน้าวคนได้และเปลี่ยนความรู้สึกของคนที่มองเห็นรอบข้างได้อย่างทันทีด้วยนะแปลว่าเวลาคุณเปลี่ยนทรงผมเนี่ยสามีมองแฟนมองเอ้ยเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอารมณ์ได้เลย
อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้สึกว่าภรรยาคือคนใหม่
มีงานทดลองอันหนึ่งให้คุณหมอสองกลุ่มเป็นแพทย์จริงๆนะทั้งสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มหนึ่งนี่ให้ใส่เสื้อกาวเป็นหมอแบบเต็มยศเลยแล้วไปผ่าตัดกับอีกกลุ่มนึงเป็นเสื้อธรรมดาเป็นเสื้อเชิ้ตแต่ไม่ได้ใส่เสื้อกาวแล้วเขาดู performance ของการทำงานการวินิจฉัยโรคการผ่าตัดหนึ่งเดือนดูแล้วปรากฏว่ากลุ่มแพทย์ที่ใส่เสื้อกาวทำงานได้ดีกว่ามี performance ดีกว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อกาวทั้งๆที่จบหมอเหมือนกันถูกไหมเก่งพอๆกันแต่ความมั่นใจลดลงเห็นไหมว่าการแต่งตัวสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกของเรามากๆคุณเปลี่ยนหรือยังนะหลายๆคนพอโค้ชบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนแล้วค่ะเปลี่ยนอะไรไม่เห็นเปลี่ยนเลยคือบางทีเราไปเปลี่ยนมันน้อยมากอ่ะมันมันไม่เอฟเฟกกับคนมองนึกออกไหมถ้าใครอยากเปลี่ยนใครอยากจะปรับลุคปรับอารมณ์ความรู้สึกให้มันดูน่าดึงดูดมีเสน่ห์นะครับแนะนำคอนี้เนรมิตมหาเสน่ห์โอ้คอนี้ก็ดีมากนะครับจะพูดถึงเรื่องของเนื้อผ้านะแบบไหนมันดึงดูดเย้ายวนสีนะจะเป็นเรื่องของ
เออ อืม
art นิดนึงทำให้คุณเอามาปรับใช้กับความสัมพันธ์ได้แบบเนียนๆอ่ามีเรื่องภาษาท่าทางด้วยอันนี้ดีมากแนะนำแนะนำอันนี้ดีมากนะครับ
แล้วก็มีเรื่องภาษาท่าทางด้วยถูกไหมเออ แนะนำนะคะ เนรมิตมหาเสน่ห์อ่า
เนรมิตมหาเสน่ห์
ถ้าเจอปัญหาแฟนเฉยชา
อืม
แฟนนอกใจ แฟนมีมือที่สาม กดที่โปรไฟล์ทักโค้ชมาได้เลย